สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเข้าเรื่องกันเลยอีกดีกว่านะครับผมวันนี้นะผมจะมาทำการล้างลิ้นปีกผีเสื้อและก็ Airflow นะครับให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะโดยผมไปซื้อน้ำยาจากใน Shopee นี่แหละ ยี่ห้อ STP นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่านะ Crab Spray มั้ง มันจะเป็นน้ำยาจากในของยี่ห้อ STP นะพอดีเห็นราคาแล้วก็กับปริมาณเนี่ยค่อนข้างจะ ถือว่าคุ้มค่านะถ้าถามผมนะคือราคา100กว่าบาทแล้วก็ประมาณได้ประมาณ50มิลลิลิตรเฮ้ยมันก็เยอะดีแล้วก็ เอามาลองล้างพวก ลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ Air 4 ดูว่ามันจะดีแค่ไหนน้ำยามันจะใช้ งานได้ ดีเยี่ยมขนาดไหนนะคือจริงๆอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับผมว่า พวกอุปกรณ์พวกลิ้นปีกผีเสื้อเองหรือว่าตัว EGR เนี่ยบางทีเราถ้ามันสกปรกใช่ไหม มันก็จะทำให้เกิดอาการเรื่องของว่าอาจจะรอบเครื่องเดินไม่นิ่งหรือก็วิ่งแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรซื้อเครื่องมือทุ่นแรงอย่างสเปรย์เนี่ยมาใช้งานละอ่ะจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับอ้อแต่เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาล่ะวันนี้นะก็ ว่างๆนะครับผมว่าจะ ถอดตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ Airflow มาล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่มืดจนเกินไปผมก็อาจจะถอด EGR มาล้างด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองผมจะใช้สเปรย์ STP นะครับ Cap Spray ตัวนี้นะครับผมซื้อมา จาก Shopee นะครับ ก็เป็นช็อปโดยตรงของ STP เขาโดยตรงเลยนะครับผมกระป๋องหนึ่งก็159 บาทได้ตั้ง500มิลลิลิตรเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้อ่ะ แล้วเพราะอะไรนะครับทำไมเราถึงต้องล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ตัว Airflow นะถ้ามีความรู้สึกว่าเครื่องมันไม่นิ่งหรือกินน้ำมันเนี่ยเราก็สามารถล้างได้แต่โดยปกติผมก็จะล้างทุก 10,000 กิโลอยู่แล้วนะครับผมโดยหน้าที่ของลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยก็คือจะคอยเปิดปิดควบคุมอากาศนะครับจากภายนอกเข้าสู่ ห้องเผาไหม้เครื่องยนต์ใช่ไหมครับทำให้เกิดกระบวนการจุดอัดระเบิดแล้วก็คลาย ซึ่งเมื่อรถเรานะครับใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะมีพวกคราบไอน้ำมันนะครับเป็นคราบสีดำๆนะครับมีเศษฝุ่นละอองเกาะติดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับผมทำให้รอบเดินเบานะไม่นิ่งเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมัน จะให้ช่างถอดออกมาล้างนะครับก็คิดค่าแรงอยู่ที่น่าจะประมาณ 500-700 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณพอมีความรู้เรื่องรถนะผมว่าก็ลองซื้อน้ำยาโดยเฉพาะแบบนี้แล้วก็มาถอดทำความสะอาดดูเองดีกว่านะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะถ้าเกิดจะถอดออกมา ล้างพร้อมลิ้นปีกผีเสื้อได้ก็คือ Air 4 นั่นเองนะครับโดยมีลักษณะก็คือจะคล้ายเส้นลวดขนาดเล็กทำหน้าที่วัดปริมาณอากาศนะครับที่เข้าสู่เครื่องยนต์ให้พอดีกับอัตราเร่งและสอดคล้องกับระบบการฉีดน้ำมัน ที่มาจากกล่อง ECU ซึ่งหาก Air 4 สกปรกนะครับการวัดค่าปริมาณอากาศก็จะผิดเพี้ยนตามไปด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู วิธีการ ล้างกันแล้วกันนะครับผมก็ แล้วเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ยังไงก็เอาลองดูเป็นแนวทางเล่นๆแล้วกันนะครับมาดูกัน เบอร์ 8 นะครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ มาดูความสกปรกของลิ้นปีกผีเสื้อกันบ้างนะอันนี้ก็ยังถือว่าไม่ค่อยสกปรกมากนะเพราะว่าผมเพิ่งล้างไปได้ไม่นานนะครับผม เห็นไหม ที่สิ่งสำคัญเลยนะเวลาถ้าเกิดจะล้างลิ้นปีกผีเสื้อทีไรนะครับผมจะย้ำเตือนเสมอเลยว่า อย่าง้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับไม่ใช่งั้นนะเดี๋ยวพอคุณล้างเสร็จเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ว่ารอบความเร็วทำไมมันขึ้นไปสูงจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นตัว Airflow นะครับ ก็เราก็จะทำความสะอาดไปเลยทีเดียวกันนะมาดูกันสิ อย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยา STP นะครับ Cap Spray นะ Injector Cleaner นะครับ จะเป็นน้ำยาโดยเฉพาะนะครับผมย้ำเตือนเลยนะ อย่าใช้พวกน้ำมันพวก อเนกประสงค์อะไรอย่างนี้นะ พวกนั้นมันจะมีสารเคลือบนะครับทำให้สามารถทำให้การวัดค่าของเซ็นเซอร์เพี้ยนได้นะครับ ห้ามเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซื้อสเปรย์อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะไปใช้พวกน้ำมันเบนซินมาล้างก็ได้นะ ไม่ผิดกันอ่ะมาดูขั้นตอนในการล้างกันนะครับ ไม่ได้ยากเลย น้ำยาค่อนข้างจะ แรงใช้ได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะฉีดแล้วโดนมือโดนอะไรรู้สึกแสบเหมือนกันนะครับผม ก็ระวังโดนตาโดนอะไรกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ผ้าหาผ้ามาเช็ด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 หน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกก็อย่างง้างมันออกมาแล้วกันนะครับ เช็ดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง นะครับ ดูดิพวกคราบอะไรต่างๆค่อนข้างจะออกมาได้ดีเลยทีเดียวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด Air Flow กัน Air Flow ก็ไม่มีอะไร อย่างที่บอกระวังมันกระเด็นนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ Air Flow นะครับ ก็แห้งแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวว่าจะใส่กลับคืนเข้าไปละ เมื่อกี้ที่บอกไปว่าจะล้าง EGR ด้วยเดี๋ยวขอเป็น คลิปต่อๆไปอีกทีแล้วกันนะ เพราะว่าพอดีมันเริ่มจะมืดแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะต้องออกไปธุระข้างนอก กลัวเดี๋ยวจะประกอบกลับไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนบ้านผมก็ไม่มีไฟส่องซะด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบคืนลิ้นปีกผีเสื้อกับ Air 4 แล้วกันนะครับ มาดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองสตาร์ทรถกัน อ่ะมาลองสตาร์ทรถกันลุ้นซิว่าลิ้นปีกผีเสื้อ จะค้างไหม <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟให้เห็นนะ เปิดแอร์ด้วย โอเค ถือว่ารอบเครื่อง รถผมเองนะ สตาร์ทใหม่ๆมันก็จะประมาณเนี้ยขึ้นประมาณไปถึง 1,500 1,400 1,500 นี่แหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลงมานะครับตอนที่เครื่องมันเริ่มร้อนละ ก็ สิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือว่า รถมัน เดินเรียบขึ้นนะจริงๆอย่างที่ผมบอกไปผมจะล้างทุก 10,000 กิโลนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติรถเพื่อนๆนะล้างเสร็จปุ๊บแล้วรอบเครื่องโอ้โหขึ้นไม่ยอมลงเลยนะแสดงว่าลิ้นปีกผีเสื้อเริ่มมีปัญไม่ใช่มีปัญหาแสดงว่าลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ย จะต้องทำการ reset ใหม่นะครับผมเห็นไหมรอบเครื่องผมลงมาละ เมื่อกี้จาก 1,500 หรือ 1,400 ใช่ว่าปกติลิ้นปีกผีเสื้อไม่ต้อง reset ใหม่นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่อยาก reset ลิ้นปีกผีเสื้อใหม่เนี่ย ก็อย่าไปง้างลิ้นตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าทำให้มันหล่นด้วยนะ โอเคก็ง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมีตัวช่วยอย่างสเปรย์ของ STP เนี่ยก็ทำให้อะไรๆมันก็ง่ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกทีนึงครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เมื่อกี้ที่บอกไปในระหว่างคลิปใช่ไหมว่าจะล้าง EGR ด้วยแต่ปรากฏว่า <laughs> ด้วยเวลาที่ผมมีจำกัด ถ้ามันรื้อ EGR ออกอาจจะไม่ทัน การสำหรับผมเองนะก็เดี๋ยวขอติดไว้ครั้งหน้าละกันและอย่างที่เห็นไปนะครับใช้น้ำยาของ STP เนี่ยก็ค่อนข้างจะออกดีเลยแหละบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนไว้นะ จริงๆผมว่าผมจะขึ้นคำเตือนไว้แล้วว่าการใช้น้ำยาตัวนี้ค่อนข้างถ้าใส่ถุงมือได้ก็อยากให้ใส่แล้วก็ระวังมันเข้าตาเหมือนกัน เพราะผมว่ารู้สึกน้ำยามันค่อนข้างจะแรงนะถามว่าแรงแล้วดีไหมแรงแล้ว มันกัดไอ้พวกแบบโอ้โหสิ่งสกปรกออกมาเรียบเลยนะเมื่อกี้ถ้าที่ผมลองดูนะครับผมราคาก็อยู่ที่159 บาทนะผมซื้อใน Shopee ซึ่งเป็นร้านของ STP เขาโดยตรงเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นของปลอมหรือของค้างสต็อกอะไรเลยนี่คือซื้อจาก STP เขาโดยตรงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ละเอียดน้ำยา STP ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ส่วนไอตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปล้างอะไรได้เท่าที่ผมดูก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังเป็นรถระบบคาร์บูเรเตอร์ไม่รู้ เพื่อนๆสมัยนี้รู้จักกันหรือเปล่านะ ก็สามารถล้างได้นะลิ้นปีกผีเสื้อAirflow EGR ท่อ ID อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยพวกอะไรที่คราบหนักๆเนี่ยน้ำยาตัวนี้สามารถล้างได้นะครับหรือเพื่อนๆนะอาจจะไปซื้อพวกน้ำมันเบนซินมาล้างก็ได้แต่ผมว่า น้ำมันเบนซินมัน เขาเรียกว่าไงดีอะ มันถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ล้างใช่ไหมเพื่อนๆต้องใช้พวกเหมือนพวกแปรงอะไรพวกมาช่วยขัดมาช่วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแต่น้ำยาตัวนี้ที่ผมใช้ไปเนี่ยผมแค่ฉีดแล้วก็ใช้ผ้าสะอาด จริงๆก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะในคลิปอะมาเช็ดออกอีกทีนะครับผมวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรผมส่วนตัวนะผมจะ ล้างพวกนี้ทุก 10,000 กิโลนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆทำเองได้ก็ลองทำดูถ้าเกิดทำไม่ได้ก็นั่นแหละก็ให้ช่างให้อู่ เขาล้างแล้วกันนะครับผมค่าใช้จ่ายในการให้อู่ให้ช่างเขาล้างเนี่ยก็น่าจะ500 บาทขึ้นไปนะลองชั่งใจกันดูนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ